สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราก็จะไปดูกันนะฮะ ตอนนี้ เนี่ยน้ำเนี่ยมันไม่ไหลนะทุกคนเนี่ย น้ำมันไม่ไหลนะทุกคนเราจะมาไปดูว่าในท่อเนี่ยมันติดอะไรแล้วก็ว่ามันติดเอ่อพวกขยะหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าน้ำมันไหลมากแล้วก็ที่น้ำตกนี่คือแบบ ที่น้ำตกใช่ไหม น้ำแรงมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะฮะแล้วก็เราดูว่าด้านบนมีอะไรบ้างนะทุกคนนี่นะทุกคนน้ำมันไหลแบบ ไม่ไหลเลยว่ามันติดอะไรสักอย่างนั่นแหละนะทุกคน แล้วก็มาอาบน้ำก็ไม่ได้นี่เลยทุกคนเราจะไปดูกันนะทุกคน โอ้ นี่นะครับ นี่ นี่แหละนะทุกคนด้านบนเนี่ยเขาเพราะว่าเขาใช้ท่อนะทุกคนเราจะไปดูกันนะว่ามันติดอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนเพราะว่ามัน มันน้ำมันไม่ไหลอะทุกคนเออ นี่เราจะมาขึ้นแบบนี้ นี่ เลย โอ้โห ติด คือแบบ คือแบบทรายมันติด ตรงนี้มันก็เลยไม่ไหลนะทุกคนเราต้องเอาไม้อะไรสักอย่างแย่เข้าไปในรูแล้วก็เพื่อที่มันจะมี พวกขยะออกไปให้หมดนะไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะทุกคนนี่นะทุกคน นี่ น้ำมันไม่ไหลนะทุกคน นี่ ทำไงได้อะ กลัว กลัวพวกมีงูนะทุกคน ก็เลยไม่กล้าจะเท่าไหร่ นี่ นี่ โอ้โหขยะเยอะมากทุกคน โอ้ ขยะเยอะมากๆเพราะมันติด โอ้โห น้ำแรงมากทุกคน ตอนนี้น้ำไหลแล้วนะทุกคน โอ้โหแรงมาก นี่เลยนะ เฮ้ยเมื่อกี้น้ำยังแรงเลยนะเนี่ยน้ำน้อยลงพอน้ำมันไหลขึ้นนู่นนะทุกคนนู่นเลยใช่ไหม นู่นเนี่ยเมื่อกี้น้ำไม่ไหลเลยนะทุกคน นี่เมื่อกี้ติดขยะนะ นู่นเลยนั่นน่ะ น้ำมันไหลมากๆแรงด้วยนะทุกคน นี่เลยนะทุกคนน้ำมัน น้อยลงแล้ว ถ้ามีขยะสามารถมาดึงออกได้นะเพราะว่า ขยะเยอะนะทุกคน โอเคครับผู้ชมคนฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันนะทุกคนด้านบนกันไม่มีอะไรนะทุกคน โอ้ โอ้โห น้ำนี่มาจากธรรมชาติคือแบบน่าสะอาดมากเลยนะทุกคน ว้าว ก็ สนุกนะ นี่ นี่เลย อันนี้คือต้นไผ่นะทุกคน โอเคครับทุกคนฮะนี่เลย นะ น้ำเนี่ยมันจะธรรมชาตินะ นี่นะทุกคน อืม ก็ นู่นเลย ว้าว ว้าว โอเคทุกคนฮะเดี๋ยวเรา จะล้างหน้าก่อนนะทุกคนแต่ น้ำเนี่ยไม่สามารถฉี่ได้นะทุกคนเขาไม่ให้ฉี่เพราะว่าเขาใช้อาบแล้วก็เขาใช้คือคนอื่นนะเขาใช้ดื่มนะทุกคนน้ำเนี่ยมาจากธรรมชาติล้วนๆนะคะคือแบบ ไม่มาจากพวกแม่น้ำนะทุกคนก็ส่วนใหญ่จะมาจากพวกเอ่อภูเขานะทุกคน ก็สดชื่นมากเลย ตอนนี้ผมก็ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะทุกคน โอ้ เหลือไกลมากๆนะทุกคน นะฮะนี่ตอนนี้เราก็อยู่ในกลางป่าแล้วนะทุกคนก็ไม่มีผู้คนนะทุกคนแล้วก็เราก็อยู่คนเดียว นี่สบาย เลยนะฮะ ตอนนี้ทุกคนเสียธรรมชาติแล้วทุกคนไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย นะ สนุกสนุก โอ้อันนี้คือน้ำตกนะทุกคน โอ้มีแต่ ไม้ไผ่นะทุกคน แต่ว่าน่าจะมีอีกนะ ก็ธรรมดานะทุกคน มันหนักมากเลยนะทุกคน เปลี่ยนไปนี้ก่อน โห โหลื่นมากเลยนะทุกคน โคตรลื่นเลย โอเคนะทุกคนฮะตอนนี้ก็ อาบน้ำยังที่ไหนเมื่อกี้มันมันมียุงแบบเยอะมากเลย มันก็ดีนะ นี่เลย มันค่อนข้างที่แบบ หินมันลื่นมากๆเลยนะ มันจะมีพวก เอ่อสาหร่ายสาหร่ายสีเขียวนะทุกคนแล้วก็มานี่ผมจะให้ดูนะสาหร่ายสีเขียวที่มันทำให้ลื่นๆอ่ะเวลาเดินที่ป่าแล้วก็เราก็ต้องมาต้องระมัดระวังด้วยนะทุกคน นี่เลยนะทุกคนนี่สาหร่ายนะ เนี่ยมันจะทำให้ลื่นๆๆมากเลยก้อนหินเนี่ย เวลาเดินก็คือต้องอันตรายนะทุกคนนี่ ก็คือเวลาต้องเดินต้องค่อยๆเดินนะทุกคน โอเคครับตอนนี้เราก็ จะกลับไปดู อืม น้ำขาวว่า เป็นไงบ้างนะทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะทุกคนโอเคนะทุกคน สนุกสนุก นะเพราะว่าผมไม่ได้ออกคลิปเพราะว่าโทรศัพท์ผม ตกน้ำนะทุกคนก็เลยเพิ่งจะได้ออกวันนี้ นะเนี่ย ก็คือโทรศัพท์ใหม่แล้วก็คลิปใหม่ก็คือคลิปนี้ นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็คือ ผมใช้ ไอโฟน สิบสี่ถ่ายนะทุกคน นะ ไอโฟน สิบสี่ถ่ายนะทุกคน อ๋อน้ำมันไหลสบายมากเลยทุกคน อย่าบอกนะมีขยะติดอ่ะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็เราก็สามารถอาบกันได้แล้วนะ นี่จะไปดูอีกรอบ มีอะไรติดเปล่าว่า ก็ ไม่มีเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรติดเลยนะทุกคนก็สามารถโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็น้ำไหลปกติแล้วนะทุกคน นี่เลยนะทุกคน แรงด้วยนะทุกคนไม่ใช่น้ำไม่ไม่แรงเลยนะ เพราะว่ามีขยะติดนะทุกคน โอเคนะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวก็เรา จะทำการอาบน้ำนะทุกคน ผมผมจะอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย